สวัสดีครับ ตามมาดูครับ ส.รุ่งเรือง ได้หัวใจใหม่มาแล้ว ผ่าตัดเปลี่ยนหัวใจ โอ้โห นี่ป๋าสด ได้รุ่นไหนมา
ไปดูเลย
รุ่นเดิม
รุ่นเดิมแหละ
โอ้โห ว้า เงากริบเลย เครื่องใหม่ครับ โอ้โห เงาวับเลย J1 กี่แรง
235
235 กี่บาท ป๋าสด
200,000
220,000 ได้อะไรบ้าง
อย่าง
อันนี้เทอร์โบลูกเดิม
โบมาตัว
อันนี้ติดมาเลย โอ้ อ๋อ นี่อันเดิม
เดิมแต่ว่า
เดิมแต่โอ้โห คันช่วย
อ๋อ ได้เทอร์โบใหม่ด้วยครับ เนี่ย ติดมาอย่างนี้เลย เสียงเป็นยังไง วีดไหม หรือว่าบึ้มบึ้มเลย อู้
คันตรี คันพรนา
อันนี้เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง เปลี่ยนกรองใหม่ J1 J1 ครับ J1 กับ J2 อันไหนดีกว่า J2 ไม่เอา J5 เลย อันเดิมเป็น J2 เนาะ อันนี้ซื้อ J1 มาครับ J2 กี่บาท
J2 ก็แพงเหมือนกัน
แพง
มีตัวเลือก มีปีกเรื่องนี้
ปีกเรื่อง
นี่นะ แต่ประมาณ 206 สมบาน
206 สุดเลย
ไม่สู้
อีซูซุ อีซูซุรุ่นนะ
อีซูซุ คันทำไมจังรอนะ
อีซูซุ 6HH นะ
เออ 6HH หน่อย รุ่นนู้นครับ ปีว่านู่นเอง โรนะปี
ราคาเนาะ วันเนี้ย
วันเที่ยง วันนี้นี่
แต่แรงเยี่ยงเลย 260 แรง
260 แรง ทางปีว่าโน เองตัวโบรนปี
ป๋าสดจะเอาอีซูซุครับ แต่บอกว่าดูแล้วสภาพไม่ได้ ก็เลยเอาตัวนี้มา อันนี้ก็มีให้เลือกกี่เครื่อง สองเครื่องหรือว่าเครื่องเดียว
สองเครื่อง สองสามเครื่อง
ฮีโน่อยู่สองสามเครื่อง อันนี้สวยสุดแล้ว มีอะไร J1 หมดเลย J1 ทั้งสามตัว
สามตัวเลย โอ้ย ยังนี่ตี เมียนโบเตะ
ไม่มีโบ แล้วราคาล่ะ เขาจะลดไหม
ลด
อ๋อ อันนี้เอาตัวโบเกาะมาเลยเนาะ ทำไมมันเงาจังเลย เขายิงแลกเกอร์หรือเปล่า
แบบ
สวยแล้วเนาะนี่ เครื่องใหม่ อันนี้มาก็ใส่เบ้าเดิมได้เลย เนี่ย ไม่ต้องทำอะไรครับ เนี่ย ตำแหน่งเดิมหมดเลย ท่อน้ำท่ออะไรก็เหมือนเดิม ต้องแปลงไหมป๋าสด ไม่ต้อง
แปลงตัวนี้ตัวเดียว
แปลงตัวนี้ ตัวนี้คืออะไร ท่ออากาศ อ๋อ มันมีอันนี้เพิ่ม นี่มาจากกรองครับ กรอง ก็ตัวนี้ ตัวนี้วนไปข้างหลัง วนไปหาอะไรเนี่ยฝั่งนี้ มันมีอันนี้ด้วยครับ อากาศเข้า ว้า เครื่องใหม่ โซ่ใหม่ ล้อนำก็ใหม่ กำลังเปลี่ยนล้อนำครับ เอารถไถลากเอาบ่ โอ้ รถไถลากเอาเลยครับ ปาโตก็มา ปาโตเจ้าของไทเซ็งคันใหม่ ไม่ได้ไปดูสักทีครับ ไม่มีเวลาไปดูนะ โอ้
เลิกเลย
ออกแล้ว
โอ้
นี่ครับ ล้อใหม่ ล้อนำใหม่
กินรถเขาเจอเลย
ล้อนำเก่าครับ เอามาใส่ไว้ก่อน จะจบงานแล้ว
ใส่พันไร่
งานแล้วหมดเยอะ
คุ้มแล้วปีนี้
ปีนี้ได้เกี่ยว
เกี่ยวแต่ไม่ได้ตังค์
เปลี่ยนเยอะเลย โซ่สองเส้นนะครับ เครื่องอีก โอ้โห หนักๆ เลย
โอ้ย จ้าเนาะ
ข้าวก็หมดแล้วแต่
ใส่น้ำมันเครื่องครับ เพลาซ่า
คือหวานดอกไร้ค่ะ เออ
นี่ท่อโมเจ้เลย
เวงกัดเจง
เวงล่ะ เวงได้เลย
โอ้ เอ็นเวงตัวขาง
อ๋อ เวงเงาะไหม
เองเยี่ยวได้
อันนี้วิลโยเจ้เลย เร็วหมกข้างใน เจ๊ก็เท่เลย ទិញមកពីណានេះ
សេកុងរ៉ាំងស៊ីត
សេកុងរ៉ាំងស៊ីត មកទៅមើលទៀត បនផ្សេងទៀត ទៅយល់ហើយ
วันอาทิตย์เนาะ
อ๋อ
เปิดร้านเดียว